ॐ शैलपुत्री मैया रक्षा करो। ॐ जगज्जननी रक्षा करो।
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็อยู่ในงานเทศกาลนวราตรีของวัดศรีอุมาเทวี หรือวัดแขกที่ทุกคนรู้จักนะคะ
ใช่ครับ
ตอนนี้เราอยู่กับซุ้มนี่เลย ปีนี้ต้องบอกว่าหลายแบรนด์ร่วมด้วยช่วยกัน
5 แบรนด์ปีนี้
5 แบรนด์เพื่อความปังเพราะว่าทุกๆแบรนด์เนี่ยประสบความสำเร็จจากการขอพรองค์เทพทุกพระองค์เลย
องค์พระแม่
องค์พระแม่องค์พระพิฆเนศและองค์เทพทุกพระองค์ เริ่มต้นจากการนำของพวกเราโคตรยำที่เราทำมา 9 ปีแล้วเนาะ
ใช่ครับ
ปีนี้เป็นปีที่ 9 และปีนี้สมทบโดยรัชชาไลฟ์โดย CEO
รัชชาไลฟ์ พี่นนท์และพี่ขนุนของเรา
พี่นนท์พี่ น้องขนุนของเรานะคะ แล้วก็ตามด้วย BONWON น้องแน็กค่ะ
เป็นปีที่2แล้วที่พี่แน็กปังและปีนี้พี่แน็กบอกว่าต้องทำด้วยและจัดด้วย
ใช่ ใช่ ต้องจัดด้วยแล้วก็อีกแบรนด์หนึ่งแบรนด์น้องใหม่ที่บอกว่าปังมาด้วยกัน แล้วก็ไปเที่ยวอินเดียมาด้วยกัน นั่นก็คือนี่เลยค่ะ
จอลลี่ไวนะฮะของใครครับ
จอลลี่ไวท์ ของคุณน้าคุณต้นแล้วก็ทีมงานทุกๆคน
พี่ ใช่ครับ ใช่ครับ
นะคะ ต่อด้วยนี่คเณศวรนภาดลเจ้าเก่าเจ้าเดิมของเรารวม 5 แบรนด์ยักษ์ใหญ่นะคะแล้วต้องขอบคุณนะคะ ทุกแบรนด์เลยที่ร่วมด้วยช่วยกันทำให้มันยิ่งใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะคะ
ย้ำว่าซุ้มนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลย
ไม่มีการเก็บเงิน
มีแต่แจกกับแจก
ใช่มีแต่แจกกับแจกอย่างเดียวนะคะ
ครับ
शैलपुत्री मैया रक्षा करो। ॐ जगज्जननी
สวัสดีค่ะ กรีนนะคะ รัชธิพัฒน์สุขสวัสดิ์นะคะ ได้ตำแหน่งชนะเลิศ เทพธิดาจำแลงลูกพระคเนศประจำปี 2568 ค่ะ วันนี้นะคะ กรีนได้มาร่วมงานนวราตรีเป็นปีแรกนะคะ ก็โหทุกคนกรีนแทบจะไม่คิดเลยนะคะ ว่าซุ้มโคตรยำของแม่โบเนี่ยค่ะ จัดยิ่งใหญ่แล้วก็อลังการนะคะ แล้วก็เป็นปีที่กรีนรู้สึกว่าประทับใจมาก เป็นปีแรกแล้วก็ปีต่อไปกรีนต้องมาแน่นอนค่ะ เพราะว่างานแบบดีแล้วก็ได้รับพลังงานดีๆจากงานนี้ไปเยอะมากเลยค่ะ
ॐ भयहारिणि मैया रक्षा करो।
ॐ अग्निमीले पुरोहितं यज्ञस्य देवमृत्युजं होतारं रत्नधातमं शुभं करोतु कल्याणम् आरोग्यं सुखसम्पदां सर्वबुद्धिप्रकाशाय लक्ष्मीनारायणाभ्यां नमः। श्री साम्ब सदाशिवाय नमः। श्री गुरुचरणकमलेभ्यो नमः। पापनाशनम् आपदां हरति नित्यं लक्ष्मी तिष्ठति सर्वदा। सर्वमङ्गलमाङ्गल्ये शिवे सर्वार्थसाधिके शरण्ये त्र्यम्बके गौरी नारायणि नमोऽस्तु ते। संकल्पः।
बृहस्पतिर्देवतेन्द्रो देवता वरुणो देवता कर्पूरगौरं करुणावतारं संसारसारं
ให้ได้ตะคันและชูขึ้นสูงๆนะครับ จุดเทียนและชูขึ้นสูงๆนะครับผม
हृदयारविन्दे भवं भवानी सहितं नमामि।
ระวังหยดใส่คนด้านหน้านะครับ
भवं भवानी सहितं नमामि। आरातिथ्यं समर्पयामि। ॐ नारात्रिपार्थिवघोरयः पितुर्परायिषा भविः
ทุกคนอาราตีได้เลยนะครับผมวนตามเข็มนาฬิกานะ
वेगं वर्तते तमः। अनेन
อันนี้นะ
यथा
ยถา
शक्त्या
สักติยา
कृतेन
พุเตนะ
पूजनेन
ปูชเนนะ
अर्चनेन
ราชเนนะ
श्रीमहाकाली
ศรีมหากาลี
श्रीमहालक्ष्मी
ศรีมหาลักษมี
श्रीमहासरस्वती
ศรีมหาสรัสวตี
स्वरूपिणी
อรูปิดี
स्वरूपिणी
สวารูปิดี
दुर्गा देवी
ตุรกาเทวี
प्रीयतां
ปริยตาม
न मम।
มามา
ॐ नमः सर्वहितारथाय जगदाधारहेतवे साष्टाङ्गोऽयं प्रणामस्ते। प्रयत्नेन मया कृतः अनन्तकोटिनमस्कारान् समर्पयामि।
สมารุปยามี โอเค เพราะเราทุกคนน่ะเชื่อกันว่าทำไมพิธีนี้เป็นพิธีสุดท้ายหรือเปล่า
ครับ
เพราะเราเชื่อกันว่าถ้าเรารวยปัญหาทุกอย่างจะเล็กลงทันที เพราะฉะนั้นเราจะมาขอทรัพย์ แต่ได้มากได้น้อยขึ้นอยู่กับ บุญวาสนา
ครับ
ของตนเอง ขอให้ทุกคนตั้งใจที่ท่องคำนี้แล้วมองที่พระพักตร์ขององค์แม่พร้อมกัน
แสดงพลังออกมา
แสดงพลังออกมาว่าเฮงเฮงเฮง
ปังปัง
ปังปังปัง
แล้วก็รวยรวยรวย
รวยรวยรวยพร้อมนะครับ
หนึ่งสองสาม
เฮงเฮงเฮงปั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 ง
เอ้า เอ้า
รวยรวย
ความยิ่งใหญ่นะคะของซุ้มของเราปรบมือกับตัวเองหน่อยค่ะ
สุดยอดครับ เปิดขึ้นเรียบร้อยสำหรับซุ้มจากโคตรยำรัชชาไลฟ์ BONWON จอลลี่ไวท์และคเณศวรนภาดลในงานนวราตรีปีที่ 9 ครับ
ใช่ปี 2568 และอยากให้
ครับ
วันนี้ใครขอพรอะไรขอให้ทุกคนได้รับกลับไป 10 เท่า 100 เท่า 1,000 เท่า
Shailputri मैया रक्षा करो। ॐ जगज्जननी रक्षा करो। ॐ ब्रह्मचारिणी मैया रक्षा करो। ॐ भवतारिणी देवी रक्षा करो।
ที่เดินผ่านใครยังไม่ได้ของที่ระลึกเป็นองค์พระพิฆเนศขนาดเล็กจากโคตรยำนะครับ มาเลยมาเลยไม่มีเงื่อนไข
โคตรยำร่วมกับรัชชาไลท์ร่วมกับบอลวอนแล้วก็ร่วมกับจอลลี่ไวท์นะคะแล้วก็ร่วมกับคเณศวรนภาดล
มาเลย ครับ เรียกมาเลย
มาเลยมาเลย
มาเลย
เหลืออีก100 องค์สุดท้ายค่ะ
มาเลยโอเค
คุณพ่อ
มาเลยครับมาเลย
อย่าเบียดมาอย่าเบียดมาลูกรักคนละองค์นะสาบานไว้แล้วนะ
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับมาเลย
ใครรับไปหลายองค์ขอให้ท่านไม่ประทานพรนะ
มาเลย
คนละองค์ไม่ต้องเผื่อใครและเลขที่ออกคือ6 3 6 3ค่ะ
ยินดีด้วยนะครับ
สาธุนะครับผมฝากด้วยนะครับมาจาก
มาจากที่ไหนคุณพี่
มาจากที่ไหนคะ
ไหนครับ อ๋อ
กรุงเทพ
กรุงเทพสักที่หนึ่ง
นะคะ 01
01ครั้งที่1มาครับ
ผมทองหนึ่ง
2โอ้โหโอ้โหโอ้โห
शैलपुत्री मैया रक्षा करो। ॐ जगज्जननी रक्षा करो।
ॐ नवदुर्गा नमः। ॐ जगजननी नमः।
ॐ ब्रह्मचारिणी मैया रक्षा करो। ॐ भवतारिणी देवी रक्षा करो।
ॐ नवदुर्गा नमः। ॐ जगजननी नमः।
ॐ चन्द्रघण्टा चण्डी रक्षा करो। ॐ भयहारिणि मैया रक्षा करो।
ॐ नवदुर्गा नमः। ॐ जगजननी नमः।
ครับ เอาใหม่ไหม
ขอบคุณค่ะ
เด็กๆทุกคนกล่าวคำว่าขอบคุณกับพี่ๆนะคะขอบ จบไปแล้วกับการแสดงของโรงเรียนสีลมวิทยาลัย
ให้กับลูก
และทีมงานทุกคน
และทีมงานทุกคน
ขอให้จากนี้ไป
ขอให้จากนี้ไป
ชีวิตของลูกๆบริษัทของลูกๆทีมงานของลูกๆครอบครัวของลูกๆกัลยาณมิตรของลูก
ชีวิตของลูกๆบริษัทของลูกๆทีมงานของลูกๆครอบครัวของลูกๆกัลยาณมิตรของลูกๆมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง
ๆมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง เงินทองไหลมาเทมา
เงินทองไหลมาเทมา
ครอบครัวดี
ครอบครัวดี
สุขภาพร่างกายดี
สุขภาพร่างกายดี
มีแต่ผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชู
มีแต่ผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชู
หลังจากนี้
หลังจากนี้
ขอให้เกิดแต่
ขอให้เกิดแต่
ความสำเร็จ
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 สำเร็จ
ความสำเร็จ
ความสำเร็จ
ทุกๆประการ
ทุกๆประการ
ของไหว้ทั้งประรำนี้
ของไหว้ทั้งประรำนี้
ลูกขอ
ลูกขอ
กราบลา
กราบลา
เพื่อเป็นอาหารอันเป็นทิพย์
เพื่อเป็นอาหารอันเป็นทิพย์
และไว้บูชา
และไว้บูชา
เพื่อความเป็นสิริมงคล
เพื่อความเป็นสิริมงคล
แก่ข้าพเจ้า
แก่ข้าพเจ้า
ด้วยเถิด
ด้วยเถิด
สาธุ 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 นะคะ เป็นอันเสร็จพิธีเดี๋ยวเรื่องพวงมาลัยทุกอย่างเราแจกหมดเลย
ओ जगदम्बा जननी रक्षा करो।
ॐ नवदुर्गा जगजननी नमः।